ผมนี่คือคลิปก่อนจัดส่งนะครับ เราได้ทำการอัปเดต Firmware แล้วก็ลงไฟล์เสียงให้เรียบร้อยเลยนี่เลยนะครับนะ เป็นไฟล์เสียงนะครับที่ของเรามีนะครับ เจ บี เอ็ม นะครับ J เจ บี เอฟ นะครับนะนี่ก็เป็น ไอ อาร์ นะครับ ให้ดูเลยนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ช่องนี่ให้ดูแบบสุดๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ของจริงแน่นอนครับ ซื้อขายกับเราชัวร์ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลง preset เทพๆไว้ให้อีกเพียบนะครับ ต่อคอมได้ปกติล้านเปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหมครับ สาย ยู เอส บี เชื่อมต่อกับคอมนี่นะครับ ต่อได้ปกตินะครับ ชัดเจนแบบนี้มีที่นี่เลยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมกดปุ่มให้ดูทีละปุ่มเลยนะครับอ่าปุ่ม A นะครับไหนกดง่ายปกติ ซี ดี อะไรต่างๆนะ Bank up Bank down นะครับ ได้หมดนะครับ อ่า แล้วก็ปุ่มพวกนี้นะ มีไว้ทำอะไรก็คือไว้อ่าเพิ่ม snapshot ต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มอ่าเขาเรียก reverb เห็นไหมครับ พอกดปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ reverb มันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ อ่า ปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า อันนี้นะครับนะอ่า อันนี้คือแล้วแต่เราจะตั้งนะ เราตั้งอีกทีก็ได้นะครับนะ แต่ว่าอันนี้ก็ตั้งไว้เบื้องต้นแล้วล่ะนะครับ อ่ะ ปุ่มต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวมาถึงปุ่มโหมดบ้าง เห็นไหมครับ ตั้งได้ปกติเลยนะครับ อ่า เลือกได้ อันนี้ขอปรับกันนี้ก่อน นี่ก็ tab อ่า ตั้งได้ปกติ อ่ะ กดค้างไว้นะครับ เป็น tuner เห็นไหมครับ อ่า นี่เลยนะ แล้วก็ปุ่ม อ่า ขอโทษนะครับ อันนี้มันขวางอยู่ <laughs> กดแบบยากนิดหนึ่งนะครับ มันต้องเอาติดกันนิดนึงนะครับ พอดีผมเอามันตั้งเนาะ ก็เลยกดยาก โอเค นี่นะครับ เห็นไหมครับ cancel ไปก่อนไม่เซฟนะ เพจนะครับ กดได้หมดนะครับ ทุกปุ่มนะครับ กดได้หมด อันนี้ลองกดเล่นๆ มั่วๆด้วยก่อน อ่าเห็นไหมเป็นการเปลี่ยนแบงค์อะไรอย่างงี้ อย่าเพิ่งไปกดมั่ว <laughs> อันนี้คือแล้วแต่นะครับ เนี่ยเราจะหมุนไปอะไรก็ได้นะ มันคือมันแล้วแต่พารามิเตอร์มันจะพาเราไป <laughs> นะครับ เออ เดี๋ยวบางทีเนี่ยนะครับ บางทีมันเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ที่เราตั้งอ่าเนี่ย พวกปุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับ มันกดได้ทุกปุ่มนะครับ ไม่ต้องห่วงนะแต่ว่าบางทีเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันมันอยู่ที่ เราจะ ตั้งเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับนะครับนะสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเค มือสองก็มีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ อืม มันก็เป็นธรรมดาเนาะ เออ ของมือสองก็นิดๆหน่อยๆ มันก็ถือว่าไม่น่าเกลียดแต่แบบแรงแบบตกๆ แรงๆ อะไรบุบๆ ขนาดนั้นไม่มีแน่นอนนะครับ อ่า ตัวนี้มีกล่องใบครบเลยนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี foot switch นะครับ แล้วก็มีสายแจ็คด้วยนะครับ นี่ครับ อยากซื้อขาย อ่า แลกเปลี่ยน แลก turn นะครับ ตัวนี้น้องชายบอกตามตรงเลยว่าน้องชายเอา พอร์ต HD ห้าร้อย เอ็กซ์ มาแลก turn กับร้านพี่ JUMBOH GUITAR FIRE ให้ดูของเลยครับ มีของจริงแน่นอน ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะส่งมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ยินดีครับ อยู่รังสิตคลองหนึ่งมาเองก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณ ไม่เคยซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยก็มาเองก็ได้ยินดีครับ แล้วแต่คุณเลยครับนะ อยากนั่งรถมาก็ได้เลยยินดีต้อนรับนะครับหรืออยากจะส่งมาแบบนี้สบายๆซื้อขายกับคนจริงมีวิดีโอรีวิวแบบเนี้ยคุณไม่ต้องห่วงครับยังไงเขาคือของจริงแน่นอนรีวิวใน YouTube โอ้โหมีไม่รู้กี่พันวิดีโอแล้วนะครับใน Google คุณ search เข้าไปได้เลยนะครับ Jumbo Guitar Fire มันก็ขึ้นหมดใน Facebook search เข้าไปได้เลย Jumbo Guitar Fire ใน Facebook กลุ่ม Facebook Page อะไรอีกอะกลุ่ม ไลน์ ไลน์ แอด โอ้เยอะอะ TikTok ผมก็ทำไว้บ้างนะครับแต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็มีนะครับ อ่าแล้วก็อะไรอีกอะโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับคุณหาเอาเลยนะครับพิมพ์ว่า เจ บี เอ็ม เอ่อ เจ ยู เอ็ม บี โอ เอช เนี่ย Jumbo มันก็ขึ้นแล้วนะครับ มีหมดนะครับนะเช็คเครดิตก่อนได้ถ้าคุณไม่มั่นใจเช็คเครดิตกับคนรอบตัวหรือนักดนตรีรอบๆตัวคุณก่อนได้เลยยินดีเลยนะครับนะอ่ะก็ ชัดเจนแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมนะเดี๋ยว วิธีการแลก turn ก็คือนี่เลยครับน้องชายส่งของมาใช่ไหมครับผมก็ test พอ test เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะถ่ายคลิปเนี่ยแบบเนี้ย ให้เขาดูว่าเออของใช้งานปกตินะนะแล้วก็ค่อยโอนเงินส่วนที่เหลือก็คือส่วนต่างส่วนที่เหลือตามตกลงกันแค่นั้นเองครับแล้วพอโอนเสร็จปุ๊บผมก็ส่งของทันทีแค่นี้เองครับวิธีการแลก turn ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับนะดูคลิปนี้แล้วก็ส่งมาแลก turn กันได้นะครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องว่าผมจะเป็นโจรเป็นโน่นนี่นั่นจะโกงคุณไม่ต้องคิดเลยนะครับผมคือของจริงนะครับคุณมาเองก็ได้คุณจะนั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินอะไรก็ได้มาลงดอนเมืองก็ได้ นะครับมาเองก็ได้นะครับหรือจะส่งมาแบบนี้ผมก็ทำให้ตาม หน้าที่ของผมแล้วก็ความชัดเจนเท่าที่มันจะชัดเจนได้ที่สุด นะครับประมาณนี้เลยเนาะอ่ะโอเคครับผมนะดูรีวิวแล้วชื่นชอบนะครับชอบเสียงชอบอะไรก็จัดคลิป ไฟล์เสียงต่างๆได้นะครับเรา set up ไว้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Quad Cortex Kemper Axe Eleven Line ซิก Rack อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีหมดทุกอย่างแหละนะครับนะอันนี้คือเรา เป็นเขาเรียกว่าหน่วย set up อยู่แล้วนะครับนะใครชื่นชอบนะมันเป็นงานศิลปะนะไฟล์เสียงเนี่ยนะครับอ่ามันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนการวาดภาพอะนะครับคุณชอบภาพของศิลปินท่านนี้ใช่ไหมอ่าคุณก็อุดหนุนเข้าไปแค่นั้นเองครับผมไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปซื้อคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวมีหลายร้านมีเป็นพันร้านทำไมคุณชอบกินร้านนี้ถูกไหมเออมันถูกใจอร่อยใช่ไหมให้เยอะแล้วก็ว่าไป เออนะครับนะมันก็เหมือนกันแหละครับนะการค้าขายหรือการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าถูกป่ะเอออะไรคงราคาเนี่ยทำไมคุณชอบกินแบบ เอ็ม เค ซุกี้ใช่ไหมคุณไม่กินชาบูข้างบ้านคุณล่ะเพราะว่าอะไรนะสะอาดมันปลอดภัยมันมีเป็ดมันมีโน่นนี่นั่นมันมี option เยอะเหมือนกันครับ Jumbo Guitar Fire นะไม่ได้แค่ขายอย่างเดียวแน่นอนครับก็มีต้องมี option ต้องมีถ่ายวิดีโอให้คุณดูแบบนี้แล้วก็มีการลง ไอ อาร์ ลงไฟล์เสียงแล้วก็ ต่อคอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆผมบอกได้เลยครับผมในการซื้อขายนะครับบางทีคนเราซื้อไปไม่ต่อคอมให้ลูกค้าดูหรือไม่ต่อคอมให้เขาดูเนี่ยบางทีเนี่ย มันก็เวลาเขาเอาไปต่อถ้าสมมติเขาต่อไม่ได้เนี่ยเขาว่าคุณเลยนะถูกไหมเออเพราะนั้นเนี่ยนะครับสมัยเนี้ยมันเป็นยุคสมัยใหม่แล้วนะครับที่ พวกเอฟเฟกต์เนี่ย มันจะต้องต้องต่อ ยู เอส บี ต่ออะไรให้มันแบบเรียบร้อยให้มัน test การใช้งานแบบใช้ได้นี่แหละครับนี่คือของจริงผมบอกแล้วครับการรีวิวของผมเนี่ยคือ ชัดเจนสุดๆเอาทุก มิติการใช้งานเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับบางทีเนี่ยนะครับ เราเห็นแต่ภาพอย่างเดียวเราเห็นแต่วิดีโออย่างเดียวเขาไม่ส่งของให้คุณก็มีเยอะแยะนะครับคนร้อนเงินมีเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องดูชื่อร้านดูคนด้วยนะครับจะซื้อขายใครต้องดูนิสัยคนเออครับผมเตือนไว้เลยนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครอะไรอย่างไงนะแต่ว่าต้องเตือนกันไว้ไงเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมรับเรื่องพวกเนี้ยเนี่ยเรื่องโจรเรื่องการโกงเรื่องความไม่ชัดเจนอะไรเยอะมากๆพี่โบคนโน้นเป็นงี้คนนั้นเป็นงี้โอ้โห แล้ว ผมก็บอกให้เขาไปโดนก่อนละกันเนาะ <laughs> พอโดนเสร็จค่อยมาซื้อกับผมก็ได้นะครับเออผมไม่ว่าอะไร <laughs> แต่ซื้อกับผมเนี่ยคุณจะ คือได้ของตรงปกอะนะครับถ้ามีอะไรอ่ะอย่างจะมีอ่าสมมติมีฝุ่นอย่างเงี้ยผมก็อ๋อนี่ครับมีฝุ่นมีอะไรอย่างหน่อยนะอันเนี้ยเนี่ยอันนี้มันก็มีแบบมีติดไอ้อะไรอะคราบกาวหน่อยอะไรเงี้ยคือมันชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับมันก็ปลอดภัยแล้วมันก็แฟร์ๆมันก็ใจใจกันถูกปะเออนะครับแมนแมนกันไปประมาณนั้นนะเอออ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับนะโอเคจัดไปจ้า